โอ้โหผู้ใหญ่เต้ย ข้ามฝั่งมาช่วยแสงอรุณเลยอะขอบคุณมากๆ บอกเพื่อนไปรถไปสามคันคันละแปดคน
แสดงว่ามาถึงริมก่อนใช่ไหม อ่าอ่าถ้ามึง
วิ่งแปดสิบแปดเครื่อง มัวมันตื่น
จะไปไหนกันเนี่ย
กดดันเยอะเลย
ไปไหน ฮะ
บางถึงสมุทรปราการนะพี่
ไปสมุทรปราการ
ทำงานครับ
ทำงาน ในพม่าไม่มีงานอะไรตอนนี้
ไม่มีครับพี่
ไม่มีเลย
เดี๋ยว ผมต้องการลูกเลยที่ปวิ
สองหมื่นกว่า
ให้กดดันให้กับแจกกันเลยสามคน
พี่ยุทธเอาด้วยเหรอ โอ้เยอะบอกแล้วบอก
ทำไมชอบหนีมาประเทศไทยอ่ะ
ก็เคยอยู่ครับพี่
เคยอยู่
เคยอยู่ครับ
มีคนคิดจะหนีไปทางอินเดียบังคลาเทศบ้างไหม
ไม่
ไม่มีเพราะอะไรอ่ะ
พวกผมหนี ผมขับรถให้หนีพวกผมก็หนีกลัว
ที่พม่าไม่มีงานทำเลยเหรอ
ส่งให้ก็ได้ปอ
เพราะว่ามันยากมากพี่
ที่นู่นค่าแรงมันเท่าไหร่อ่ะ
ก็ผมทำไม่ได้ทำงานครับอยู่บ้าน ดำนาครับ
ทำนา
ครับ
แล้วนี่หนีเข้ามาเพื่อหางานทำใช่ไหม
ใช่ครับมันแถวนี้มันคิวเข้าหมดแล้วอ่ะพี่ก็เลยเข้ามา
อ๋อ
ชิดดาว
เนี่ย
เดี๋ยวส่งสภ.ห้วยยางค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
อ่าส่งดำเนินคดีแล้วก็ทำบันทึกจับกุมร่วมกัน
แล้วเราต้องกักกันตัวไหมสิบสี่วันตามพรบโรคติดต่อ
ต้องกักค่ะเดี๋ยวเราจะหาสถานที่
กักตัวก่อน
คือตอนนี้ผล เอ ที เค ไม่พบ
ครับ หลังจากกักตัวแล้วทำไงต่อครับ
อ่าก็ต้องส่งดำเนินคดีกล่าวหาตามกฎหมายค่ะ
ครับ
ว่าหลบหนีเข้าเมือง
ครับ
โดยผิดกฎหมาย
แล้วแต่ทีนี้อยู่ที่ อำนาจของศาลใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องเพราะว่าหน่วยงานเนี้ยส่วนที่กำลังร่วมกันมีสภ.ห้วยยางมีปกครองอำเภอทับสแกแล้วก็มีสภ.จงอางศึกที่เข้ามาเป็นหน่วยงานแรกๆแล้วก็มีตมด้วย